สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D.A.D Channel ค่ะ กลางเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ ถอดแมสได้แล้วค่ะ คงเหลือใส่ได้ 3 กรณีค่ะ ก็คือผู้ป่วยหนักที่ปิดแล้วก็ที่คนเยอะค่ะ คนไทยเตรียมเฮค่ะ โควิดเดินหน้าสู่โรคประจำถิ่นแล้วค่ะ กลางมิถุนายนนี้ค่ะ ถอดแมสได้ค่ะ คงให้ใส่ไว้ 3 กรณีค่ะ คือผู้ป่วยหนัก สถานที่ปิดอากาศไม่ถ่ายเทค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่คนร่วมเยอะนั่นเองค่ะ วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นะคะ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยว่า กลางเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะปรับคำแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย 3 กรณีค่ะ ก็คือ 1 กลุ่มผู้ป่วย หรือกลุ่มเสี่ยง 608 ค่ะ 2 ในสถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ กิจกรรมที่มีคนร่วมกันจำนวนมากค่ะ ส่วนกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องใน 3 ข้อนี้ สามารถถอดแมสออกได้ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคำแนะนำมานะคะ แต่ยังไงซะ เราก็ควรใช้ดุลพินิจพิจารณานะคะ ว่าตัวเรานั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ เสี่ยงไหมเนาะ ถ้าเรายังเสี่ยงอยู่หรือว่าเป็นการเซฟตัวเองเนี่ย ถ้าออกไปไหนมาไหนที่ไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ย ผู้คนเยอะๆเงี้ย เราก็ควรที่จะแบบว่า ควรที่จะยังสวมแมสอยู่นะคะ และที่สำคัญเจลแอลกอฮอล์ค่ะ พกติดตัวเสมอนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรา D.A.D Channel ค่ะ